วัสดีค่ะ นี่เป็นผล test นะคะ การ์ดจอนะคะ Zotac จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ Ti สองกิกนะคะ ตัวนี้นะคะจะ test ให้กับคุณสุพัฒน์นะคะ ก็นี่นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้ อันนี้เขาจะเป็นลูกค้าใน Lazada นะคะ ตอนนี้ความร้อนก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด องศานะคะ อัตรา frame rate ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด frame rate นะคะ ตอนนี้ขึ้นลงเรื่อยๆนะคะ อันนี้นะคะ test full mark ภาพไม่กระตุกภาพไม่ลายภาพไม่หน่วงนะคะ ตัวนี้ ถือว่าใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูกันนะคะ ก็ความร้อนตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ องศานะคะ อัตรา frame rate จะอยู่ที่ ยี่สิบหก frame rate นะคะ test แบบ Full เอช ดี นะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ใช้งานได้ปกติสามารถเปิดติดเข้าหน้า Windows ได้นะคะ แล้วก็
เดี๋ยวแม่โทรถามดีกว่าเนาะ
นี่ค่ะ
จะได้
พัดลมหมุนปกตินะคะ
เราจะได้เสร็จเสร็จเรื่องดวง
นะคะ นี่ค่ะ เอส เอ็น ที่ลูกค้าได้ไปก็จะได้เป็นตัวนี้เลยนะ รหัสด้านท้ายก็จะเป็น สี่ห้าห้าสาม นะคะ ตัวนี้